พอเปิดสงครามมาเนี่ยเอาแค่นาทีแรกเนี่ยแม่ทัพเสียชีวิตสองคน เอาเป็นว่านะครับความน่ากลัวเนี่ยความความที่จะต้องยอมมันคือการพุ่งเข้าสู่เป้าหมาย เป้าหมายทั้งหมดเนี่ยถูกมาร์กไว้หมดเลยห้าสิบสามจุดในอิหร่าน ก็ยังไม่รู้ว่าอิสราเอลจะหยุดแค่นี้ไหมที่เขาบอกว่าไม่ใช่สงครามวันเดียวนะนั่นหมายความว่าเขาอาจจะตามมาระลอกที่สองซึ่งอาจจะสร้างความเสียหายให้จนกระทั่งอิหร่านอาจจะหมดศักยภาพไปเลย อิหร่านวันนี้เขาก็คงต้องทำอะไรบางอย่าง
ทีนี้จุดที่น่าติดตามหลังจากนี้นะคะ คือเราเห็นอิหร่านนั้นตอบโต้นะคะด้วยโดรน แต่ว่ายังไม่มีรายงานเรื่องของผลความเสียหายของอิสราเอลนะคะ ท่านนิพัฒน์ประเมินว่า อิหร่านนั้นถูกโจมตีหนักขนาดนี้ทั้งพื้นที่นิวเคลียร์ทั้งเมืองหลวง แล้วก็มีเหตุที่ทำให้ผู้นำระดับสูง ในฝ่ายของความมั่นคงเสียชีวิตด้วยนะคะ การตอบโต้ของอิหร่านจะรุนแรงขนาดไหนคะ โลกต้องเตรียมรับมือกับการตอบโต้ระหว่างสองชาตินี้ รุนแรงแล้วก็ยาวนานแค่ไหน
ผมไม่พูดถึงตรงนี้ไม่ได้นะครับ คือเพื่อให้เราเห็นภาพเนี่ยนะครับว่าการทำสงครามเนี่ยนั่นหมายความว่าต้องมั่นใจ ใน อำนาจกำลังรบตรงนี้ เราลืมเราก็คงลืมกันไปแล้วล่ะครับไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาสนใจกันหรอก กลุ่มเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐที่เรียกว่าเอ่อ Carrier เนี่ยนะครับ Carrier Strike Group ลืมกันแล้วยังครับตรงนี้ วันนี้เรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐสองลำนะครับที่อยู่ในทะเลแดง ตรงนี้ เข้าไปเป็นปีแล้วนะครับแล้วที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย ตลอดระยะเวลาเขาก็ไม่ได้ปิดบังอะไรนะครับว่าเครื่องบินโจมตี จากเรือบรรทุกเครื่องบินสองลำเนี่ยนะครับ ยู เอส เอส เอ่อ Carl Vinson นะครับกับ ยู เอส เอส Truman เนี่ย ก็ออกไปทำศึก นะครับช่วยอิสราเอล ที่ผ่านมาก็จะเห็นว่า อากาศยานนะครับที่ออกจากเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยนะครับตรงนี้ไปโจมตีฮูตีที่อยู่ในเยเมนรับผิดชอบทางด้านใต้นะครับ เอาละครับที่ผมเล่ามาตรงนี้นั่นนะ นี่คือสภาพครับของการทำศึกสงคราม ซึ่ง ลองดูสิครับว่า สิ่งที่พูดถึงกำลังของสหรัฐนะครับผมขอผมขอย้ำอีกครั้งนะครับไม่ได้ไปกล่าวหานะครับแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้เราเราพอเข้าใจได้ครับ เรื่องข้อมูลข่าวกรอง นะครับที่จะ support กันเอาลงมาอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับการอำนวยความสะดวกนะครับการระวังหลังให้ จาก กลุ่ม Carrier Strike Group ตรงนี้นะครับเรือบรรทุกเครื่องบินที่ลอยลำอยู่เป็นเกือบปีแล้วนะครับตรงนี้ เรื่องของกำลังของสหรัฐที่อยู่ในดิโกกาเซีย ใช่ไหมครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดครับที่จะ ขึ้นไปดูแลทางด้านเหนือพื้นที่ทางบกอะไรตรงนี้ เอาละครับ สิ่งที่อิหร่านวันนี้ ผมคิดว่าเขาก็คงจะ คงต้องทำอะไรบางอย่าง ครับที่ที่คิดว่าเพื่อที่จะเรียกขวัญและกำลังใจ เพราะว่าเรื่องของแม่ทัพสองคนเนี่ยโอ้โห เป็นเรื่องที่ อิสราเอลก็ทำมาให้ดูตลอดนะครับตลอดระยะเวลามันที่ผมเคยคุณกีตาร์มาเนี่ยนะครับ สิบเจ็ดคนนะที่เขาทำบัญชีไว้ นะครับเขาเก็บเรียบหมดเลยขอโทษที่ใช้คำนี้ และนี่เห็นไหมครับพอเปิด สงครามมาเนี่ยเอาแค่นาทีแรกเนี่ยแม่ทัพเสียชีวิตสองคน มันก็ทำลายขวัญนะครับกำลังใจ <coughs> รวมถึง
ค่ะ
สิ่งที่ผมเชื่อว่ามันมีอีกหลายวิธีการนะครับที่จะทำ ปฏิบัติต่ออิหร่านตรงนี้ ซึ่งซึ่ง ถ้าจะพูดไปแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราคุยกันแล้วกันนะครับไม่ได้ไปปรักปรำอีกครั้งหนึ่ง มันเหมือนกับว่าวันนี้โลกตะวันตก กับอิสราเอลเนี่ยและประเทศต่างๆในตะวันออกกลางเนี่ยมองอิหร่านเป็นศัตรูร่วม ตรงนี้นะครับซึ่งซึ่ง การทำสงครามแหลกเหลวอะไรเนี่ย มันก็คงจะเป็นสิ่งที่ต้องคาดเดาหรือว่าคอยดูกันต่อไปนะครับแต่สิ่งที่
ค่ะ
ผมแถมให้แล้วกันนะครับอันนี้จากประสบการณ์ที่สหรัฐทำใน
ค่ะ
ตะวันออกกลางมาตลอดเนี่ย เราต้องเรียนรู้นะครับว่า สิ่งที่สหรัฐเนี่ยพลิก เกมได้ที่เรียกว่าคนช็อกโลกเลยก็คือ ให้ผู้นำซีเรียเข้าพบได้ ได้ไหมครับ ซึ่งเป็นฝ่ายก่อกบฏมาก่อนนี่ไงครับคือการเตรียมการ หาพันธมิตรรอบๆนะครับจับไม้จับมือ นะครับโอบกอด ก่อนที่จะทำอะไรบางอย่างตรงนี้โอ้โหนี่นี่นี่เนียนจริงๆนะครับแล้วก็ในอิหร่านเนี่ย ผมก็เชื่อว่าประชาชนแล้วก็ ไอ้ ความแตกแยก นะครับในสังคมอิหร่านเนี่ยมันมันมันหนักนะครับ
อืม
มัน เกิดการที่เรียกว่ากดทับ
อืม
ประชาชน สหรัฐเนี่ย
ค่ะ
หรือว่าเอาเป็นว่าโลกตะวันตกผมก็พูดเกินเลยกับเขาไปเยอะ การทำสงครามในสมัยนี้นะครับบางทีแค่ เปลี่ยนระบบการปกครอง
อืม
โค่นล้มการปกครองเหมือนที่สหรัฐทำกับซัดดัม เห็นไหมครับ
ค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เป็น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 การเรียนรู้นะครับไม่ไม่ได้ไปปรักปรำอะไรเขาครับตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ จุดนี้ก็จะสอดคล้องกับมุมมองของนักวิเคราะห์จากต่างประเทศนะคะ อย่างนักวิเคราะห์อาวุโสจาก Stanton Endowment for International Peace ก็ระบุถึงเรื่องนี้เหมือนกันค่ะท่านพิพัฒน์คะที่บอกว่าอิสราเอลพยายามจะบอกว่านี่คือการ
อืม
ระงับยับยั้งศักยภาพด้านนิวเคลียร์เท่านั้น ไม่ได้ต้องการบอกว่าจะเปลี่ยนแปลงระบบการปกครอง แต่ว่าเป้าหมายของการโจมตีบางจุดเนี่ยไปเป็นเป้าหมายที่สภาความมั่นคงแห่งชาติ นั่นหมายถึงว่ามันมีเป้าหมายทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนกัน นอกจากเป้าหมายทางการทหารและนิวเคลียร์นะคะ มันอาจจะเป็นไปได้ว่าไม่ได้จบแค่พื้นที่นิวเคลียร์เท่านั้น
ครับเวลาชี้แจงอะไรต่อสังคมโลกเนี่ยมันก็ต้องมีชุดคำพูด นะครับ ชุด dialogue หรือว่ามี statement อะไรที่มันจะต้องออกในแนวเนี้ยนะครับว่านิวเคลียร์ของอิหร่านเป็นภัยต่อชาวโลกอะไรก็ว่าไปถึงไปทำลายแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยอะไรยังไงเราก็ต้องเข้าใจกันนะครับว่าในทางปฏิบัติเนี่ย วันนี้ สิ่งที่ ถือว่าเป็นเอ่ออะไรล่ะครับ เป็น threat ต่อกันเนี่ยแล้วเขาทำได้เนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยถึงห่างออกไปเป็น สองพัน กว่ากิโลเนี่ยนะครับซึ่งเขามีขีดความสามารถที่จะทำได้เนี่ยแล้วเขาทำเนี่ยเราก็ติดตามดูนะครับแล้วก็เรียนรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้ไปนี่ครับ
ค่ะ แต่คือเท่าที่เราคุยกันมานะคะ ดังนั้นสงครามเนี่ยไม่น่าจะเหมือนกับรอบเมษาหรือพฤศจิการอบที่แล้วใช่ไหมคะท่านนิพัฒน์คะที่โจมตีกัน ไม่กี่วันแล้วก็จบนะคะ ตอบโต้กันไปมา แต่รอบนี้ถ้าบอกว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนเป็นการเปิดสงครามอย่างเต็มรูปแบบหรือเปล่าคะ มัน อาจจะต่างกันแล้ว จะเป็นสงครามที่ทั้งสองฝ่ายนั้นจะเปิดหน้าสู้กัน
ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับคือบางที เราอาจก็จะนึกไม่ถึงนะครับว่า ไอ้การโจมตีของอิสราเอลเมื่อเช้ามืดวันนี้ที่มันรวดเร็วรุนแรงเนี่ย แล้วก็ได้ผลจริงๆเนี่ย ทางเลือกของผู้นำอิหร่านนะครับ โอเคอันที่หนึ่งเนี่ยชัวร์นะครับ กำปั้นทุบดินก็คือตอบโต้อย่างสาสมสมน้ำสมเนื้อนะครับเพื่อเรียก ศรัทธาคืนมาจากประชาชนเรียกเกียรติภูมิคืนมานะครับแล้วสิ่งที่ เมื่อเดือนพฤศจิกามั้งครับที่ปีที่แล้วเนี่ยที่ทั่วโลกบอกว่าคอยดูนะอิหร่านจะทำอะไรเนี่ย คือตอบโต้อิสราเอลไปบุกเขาเนี่ย ปรากฏว่าอิหร่านเงียบ คือสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเราก็ไม่ไม่สามารถไปล่วงรู้อะไรได้ ระหว่างนี้นะครับ มันไม่ใช่ ทำสงครามอย่างเดียวนะครับ มันมี คนที่พยายามที่จะพูดจา กับผู้นำอิหร่านด้วย นะครับโน้มน้าวในลักษณะที่เรียกว่า อาจจะไม่ต้องตอบโต้นะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะผมผมเชื่อว่ามีนะครับนี่นี่คือนี่คือลักษณะการทำสงครามนะครับอาจจะ
ค่ะ
เอาแค่นี้นะ แล้วเราอาจจะเห็นว่าอิหร่านอาจจะไม่ตอบโต้ก็ได้ นะครับมันก็เป็นทางเลือกแล้วก็ทางรอดของเขาก็ขึ้นอยู่ว่าเขาจะตอบโต้แค่ไหนยังไงนะครับแต่ถ้าตอบโต้มาเนี่ย ผมก็เชื่อว่าทาง อิสราเอล นะครับที่บอกว่าโอเคยืน stand alone สู้คนเดียวเนี่ยผมเชื่อว่าเขาคงจะถือโอกาส นะครับที่จะจัดการกับเรื่องต่างๆเหล่านี้เอาเป็นว่านะครับความน่ากลัวเนี่ย ความความที่จะต้องยอมเอ่อมันคือการ การ พุ่งเข้าสู่เป้าหมาย เขาไม่ได้ยิงเข้าไปโจมตีไปทะเลทรายอะไรที่ไหนนะครับวันนี้นะ เป้าหมายทั้งหมดเนี่ยถูก mark ไว้หมดเลยห้าสิบสามจุด ในอิหร่าน เห็นไหมครับแล้วก็อีกสองจุดไอ้สองคนสองผู้นำ ถ้าจะพูดไปก็น่าสะพรึงนะครับ น่าสะพรึงพอสมควร แล้ว ก็ยังไม่รู้ว่าอิสราเอลจะหยุดแค่นี้ไหม ใช่ไหมครับ ถ้าหมายความว่าที่เขาบอกว่าไม่ใช่สงครามวันเดียวนะ
ค่ะ
เขาก็กล้าบอกนะครับตรงนี้นั่นหมายความว่าเขาอาจจะตามมาระลอกที่สอง ซึ่งอาจจะสร้างความเสียหายให้จนกระทั่ง อิหร่านอาจจะหมด ศักยภาพไปเลย ก็ได้นะครับแต่ขั้นต้นเนี่ย ผมเชื่อว่าการลงมือเมื่อเช้าเนี่ยเช้ามืดเนี่ย มันได้หักแขนหักขา ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในการผลิตนิวเคลียร์ไปได้แล้ว
อืม
พอ
ค่ะ มีการพูดถึงพันธมิตรที่อาจจะใกล้ชิดของอิหร่านค่ะ ท่านนิพัทธ์ค่ะ รัสเซีย จีนค่ะ พูดไปถึงเกาหลีเหนือที่ก็พัฒนานิวเคลียร์อยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มีความเป็นไปได้ที่จะมาเกี่ยวข้องกับสงครามหรือความขัดแย้งในครั้งนี้ไหมคะ
เป็นไปได้ครับ คือสี่สหายเนี่ยนะครับเราก็เห็นกันมาในหลายโอกาสแล้วนะครับเขาก็เหนียวแน่นนะครับโดยเฉพาะ
ค่ะ
เกาหลีเหนือนะครับซึ่งซึ่งวันนี้เขาก็เรียนรู้ อะไรอะไรนะครับจากอิหร่าน นะครับคือคือเขาเขามีเป็นพันธมิตรกันจริงๆในเรื่องของเอ่อ ทางเลือกนะครับ ฝากฝ่ายอะไรต่างๆเหล่านี้ที่จะยืนคนละฝั่งกับสหรัฐเนี่ย สี่ชาติเนี่ยครับเป็นอะไรอะไรที่ ผมคิดว่าเราก็คงจะเห็นภาพตรงกันนะครับว่าเขาก็มีสัมพันธภาพกันมาอยู่แล้วเขารักใคร่ชอบพอกัน เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่จะให้ข้อมูลข่าวสารข่าวกรองกันหรืออะไรกันต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่น่าเกินคาดครับตรงนี้
ค่ะ แต่คือถ้าจะถึงขั้นว่ามาร่วมต่อสู้นะคะ สนับสนุนอาวุธเข้ามาปฏิบัติการทางทหารนะคะ มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ
เป็นไปได้ครับ สิ่งที่นั่นหมายความว่ามันก็จะต้องแลกเปลี่ยนกันนะครับสงครามเนี่ยมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ด้วยนะครับ
ค่ะ
อิหร่านมีน้ำมันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะดูเพื่อนแท้ของเขานะครับอะไรยังไงสิ่งต่างๆเหล่านี้มันคือสิ่งที่จะต้องแลกเปลี่ยนกันก็เป็นเรื่องที่คิดว่าในยามนี้นะครับมองอะไรอะไรให้มันเป็นประโยชน์อย่างเช่นในเรื่องของพลังงานอะไรต่างๆเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้แล้วเขาเขาจะแลกจะเปลี่ยนกันนะครับแต่อยู่หมายความว่าสิ่งที่อีกฝ่ายนึงก็จะต้องหาทางสกัดตรงนี้
ค่ะ
นะครับที่จะต้องหยุดยั้งอะไรตรงนี้เอาแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะหาว่ามาพูดเรื่องสู้รบอะไรกันไปบางทีบางทีอาจจะมีสิ่งที่ดีๆนะครับคือหมายความว่ามันอาจจะมันซาลงไปเองนะครับตรงนี้ <laughs> มันก็เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้นะครับแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยวันนี้น้ำมันมันขึ้นไปแล้วเนี่ยที่คุณกีตาร์บอกเนี่ยนะครับก็ไม่รู้ว่ามันจะลงไหมหรืออะไรยังไงนะครับตรงนี้ครับ